ว่าแม่ทัพชัยยงเขามีจิตใจที่เมตตา เขาจะมาช่วยเรา แต่เขากลับ ฆ่าน้อง
ไม่
โอ้
ทัศยุ ไหน ชัยยงเป็นคนทำร้ายเจ้าเหรอ
แม่ทัพชัยยงเป็นคนฟันเกล้ากระหม่อมฉันมาพระเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้
โอ้ แต่เกล้า
ชัยยง
หม่
เขาต้องไม่ทำน้องแบบนั้น
อมฉันดีใจ ที่ได้กลับมาหา
พี่ขอโท ษ
ได้มาเห็นหน้าเสด็จพี่เป็นครั้งสุดท้าย เสด็จพี่ทุสยัน เสด็จพี่มาหาเกล้าหม่อมฉัน หากมาดแม้ที่เสด็จพี่มีโอกาส
น้องต้องไม่เป็นอะไร
จงนำศพของเกล้าหม่อมฉัน กลับไปฝังคู่กับสมเด็จราชบิดาและราชมารดานะพระเจ้าค่ะ
ไม่ น้องต้องไม่เป็นอะไร พี่ขอโทษ พี่สัญญานะ พี่เป็นคนผิด พี่สัญญา ว่าพี่จะตามตัวชายง มาขอโทษน้องพี่ได้ ไม่ น้องพี่ ทัศยุ ไม่ ทัศยุ คุณของพี่ วันนี้ จูสุกันยัง จะตามล่า ชัยยัง เคยคลุกคลิง ตีมอง ดูเหลือ ชัยยัง มามิล วันที่ ชัยยัง ทำผิด จะเอาชีวิต สังเวย ทำไม เสือร้าย ไม่สวย มึงยังไม่เค ทวิล คนชื่อพรเทพ ทำเจ็บถึงจุด กูจะตามให้สุด แผ่นดิน ชัยยง ไอ้คนใจร้าย กูขอสาบาน ต่อหน้าดวงวิญญาณ ของท่านสยง พี่สัญญา พี่จะตามฆ่ามัน ฆ่าไอ้ชัยยงให้ได้
เจอที่ไหนจะต้องฆ่ามันให้ได้
เราหายไปไหนเนี่ยไม่น่าเชื่อ
ไอ้ชัยยง คนชั่ว
อะไร
โดนตบโดนตบ
ทำไมอ่ะ
เสียงดังเพี้ย
รู้ว่าชัยยงมึงเหยียดยัด
เฮ้ย
ข้าน้องทัดสยุ
อ๋ออยากรู้กันจับโบกันอ่ะ
กูเกลียดขุนพลคนดุ หัวใจยังคลุ ยังกลน มึงฆ่าน้อง
อ๋อไม่เลย
สุกัญญา ไม่เห็นแกหน้ากันเลย ทั้งเคยรัก ปากก็เอ่ยสองเรานั้นไป ได้คุณ ไม่น่าปล่อยเสือจระเข้ มึงกลับ มาแน่ละคุณ
จะหาแล้ว
ไอ้คนนั่นละคุณ
จะหาปัก เปล่าวะ
ให้ถ้าจะมีเรื่อง
มีเจ้ไม่มีแน่
ถ้าจะมีเรื่อง
กูเกลียดผู้หญิง กลับกลอก
กูก็เกลียดมึง
เอาละเว้ย
อ้าวจะไปอ่ะ
ที่ชอบหลอกชอบลวง ผู้หญิงอะไร ใจกลวง
ว้าว จัดนะ
คิดแล้วในสวง คุ้มกลุ่น กูเจ็บใจ เสียจริงๆ ที่ถูกผู้หญิง วางแผน กูแสนโกรธ โลดแล่น
จะกระเทือบว่าไหมอ่ะ
มาเสียแผน สาวรุน
มึงไม่ต้องมาชมกู
โอ้โห
สุดยอดนะ
ทำไม
เออ
สายตา
ตบหัวลูบหลังเห
เออ
เอแหลมกลมนะฉันจะแหลกผักบุ้ง
รอ กูไม่ปล่อยมึงแน่พวกมึงด้วย
ใจเย็นๆใจเย็นว่าไม่เกี่ยวข้องนะ
มึงร้อยลิ้น
ว่า
ปลิ้นปลอก ไปเที่ยวบอกว่ากูปล้ำ
อ้าวตายหายแล้ว
ที่มึงด่า ว่าทุกคำ
โอ้โห
เราก็ยังจำ มองคุณ
รู้ถึงหวยแบะมีเรื่องแล้ว
ถ่ายคลิปไว้เปล่า
ทำให้ข้า
เนี่ย
เจ็บปวด
ถ่ายคลิปไว้แล้วเปล่าเอาไว้แล้วอ่ะ
แล้วยังมาอวด ว่าดี เลิกกันน้อง
เอา
พอกันท
ต้องมีอะไรกันแน่เลยอ่ะ
ี แม่สตรี คุงกลุ่น เพราะเธอเป็นคนสร้างบาป ไม่เคยได้รับ ส่วนบุญ
อ้าวใส่แล้วเป็นเป็ด
มึงไม่ได้รับส่วนบุญแน่ มึงฆ่าน้องกูมึงต้องตาย
เฮ้ย เอาตายแล้วอ่ะ
มา ได้
ทางนี้เร็วเร็วเร็วพวกเรา
ไอ้ชัยยง
จะตายแน่
เฮ้ยผู้หญิงไง
ผู้หญิงนะเฮ้ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห้าม
ผู้หญิงนะเฮ้ย
จะฆ่าผู้หญิงคนนี้นางร้ายมาก
ห้ามจะแต่ละผู้
เฮ้ย
พวกเจ้าจะไม่รู้ความรักของมันหรอก
หญิงนะ
เฮ้ยจะรังแกผู้หญิงนะ
มึงฆ่าคนไม่มีทางสู้มึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย
มา
มึงกับกูอย่าอยู่ร่วมโลกกันเลย
โอ้ไอ้จ้า ไอ้จ่าบัว
เฮ้ยไอ้ยืดมึงห้ามที
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
โอ้โหต่อยหายแล้ว
ไม่ตายจ้ะปล่อยฉันนะ
มึงฆ่ากูเลยแน่
ปล่อยสิ
ไปไปไปว่า
ไอ้คนชั่ว ไอ้
เฮ้ย
ปล่อยฉันนะปล่อย
โอ้โหพูดแล้วนะ
เฮ้ย เอามีดออกเอามีดออก
ตายแล้วนะไอ้จ้าใจ
ตายเล่นโลหะเดี๋ยวเกิดโลหิต
ฆ่ากูเลยไอ้ชายองไอ้คนชั่วไอ้คนสารเล
ถ้ามึงช่วยกูดึกหน่อยสิ
เฮ้ย
วไอ้คนใจร้าย
โอ้
โอ้โหมึงลิ่งเอาแหล่งที่ไหนมาลิ่งนะ กูเหนื่อยหมดแล้ว
ไอ้เหนื่อยไม่ว่าหรอก แต่
อย่าดิ่งไหวสิ
เขารู้ไหมว่าพรเทพมาก็ข้าเนี่ยน่ากลัวมาอัดเป็นเรื่องสุดท้ายเนี่ย
ทำไมล่ะ
ไม่ได้ตายหรอก
เพราะ
คู่นี้เขาต้องมีอะไรกันแน่ถ้ารู้ถึงหัวไอ้แบะยุ่งนะเนี่ย
น้ำหน้ามึงสิ
เขาจะรู้ก็เพราะมึงพูดเนี่ย
ไอ้คนนี่แหละคุณ
เห็นไหมมันด่าใช่คนนี้คุณ
เอ้ยจับเลย
หัวใจมึงทำด้วยอะไรหัวใจมึงทำด้วยอะไร
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ
ใจเย็น
ขอที ดูเห็นไหม
ก็ขยันตีก็จังเลย
ว่าใช่เนี่ยละคน
ฟังเขาก่อนที่เนรคุณอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรเนรคุณเรื่องอะไร
มีอะไรก็ค่อยๆบอกเขาไปสิอย่าล่ะเขาสิ
ไอ้คนใจร้าย มึงฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กผู้ชายตัวเล็กๆยกมือไหว้มึง วิงวอนขอร้องมาช่วยเหลือ มึงยังฆ่าได้ลงคอ มึงสำนึกบ้างไหม พ่อแม่ ยังให้กำเนิดมึงได้ครั้งเดียว แต่กูอิสุกัญญา ให้กำเนิดมึงได้ถึง2 ครั้ง
เฮ้ย
เห็นไหม
มึงนั่นมึงหรือเปล่ามึง
มันพูดกันรู้ขนาดนี้ใช่ไหม
บ้างไหม
มึงดึงเขาไว้ยืดหมายความว่ายังไง
เดี๋ยว
พูดมานะ
มึงไปกำเนิดกับเขาหรือไงเขาถึงได้มาประท้วง
ไม่ใช่
ทักท้วงเนี่ย
ไม่ใช่แสดงว่าอาจารย์บอกคนนี้อีข้อตีละครึ่งอ่ะ
เฮ้ยทีละครึ่งยังไง
เอาสองครั้งอ่ะ
มึงอธิบายสิไม่เข้าใจ
มึงจำได้ไหม วันที่มึงจะถูกเสือกิน ใครเป็นคนช่วยมึง เสือไม่กินมึงเพราะอะไร
คนมีบุญ เพราะคนมีบุญอย่างข้า นางฟ้า จึงได้เป่าให้เจ้าเสือมันอิ่มจนมันหลับไหลไม่กินข้ายังไง
เฮ้ย นางฟ้าคงจะไม่มีมาเป่าเสืออะไรมาเสกไอ้เสืออิ่มไม่กินมึงทองแดงเปล่าไอ้เทพ เสือไม่กินน่ะ
บ้า
ที่เสือไม่กินมึง ก็เพราะอีนางฟ้าสุกัญญาคนนี้ไง
นางฟ้าสุกัญญา
ใช่ อีนางฟ้าสุกัญญาคนนี้ เป็นคนแร่เนื้อม้า แล้วไปทิ้งในถ้ำเสือให้เสือกินจนอิ่ม เสือมันจึงไม่กินเจ้า นี่ไง คือกำเนิดครั้งแรกที่กูให้กับมึงไอ้ชยง กำเนิดครั้งที่สอง ที่มึงรอดจากถูกไฟเผา รอดจากถูกบูชายันมึงรอดมาได้ยังไง
ก็พอมีนางฟ้า เขามาตัดเชือกให้สิวะ
อันนี้แกนางฟ้าจังเว้ย
ก็ใช่สิ ก็อีนางฟ้าสุกัญญาคนนี้ไง ที่เป็นคนตัดเชือก ให้ชัยยง ผู้ชายที่มันเคยบูชา ว่าเป็นยอดนักรบ ว่าเป็นพ่อพระ ที่จะมาชุบชีวิตใหม่ให้กับครอบครัวของสุกัญญา แต่ผลสุดท้าย สิ่งที่กูทำ มันกลับเป็นภัยกับตัวเอง
และเวลาที่นางตบหน้าข้า ต่อหน้าแฟนของเจ้าแล้ว
ที่ข้าทำ ข้ายอมรับ ว่าข้าใช้มารยา หลอกล่อ ให้พวกขมุมันเข้าใจ ว่าข้ากับเจ้าไม่ได้มีอะไรกัน มีสมองหัดใช้สมองให้เป็นประโยชน์ซะบ้าง วันนั้น ถ้าข้าไม่แสดง แล้วก็แกล้งใช้มารยาของข้า บอกกับฟ้าพยับว่าเจ้าปลอมข้า คอที่คงขาดตรงนั้นแล้ว
มีเหตุผลนะ
สุกัญญา
เจ้าไม่เคยคิดถึงข้อนี้ ที่เจ้ารอดชีวิตมายืนคุยอยู่กับข้าได้ตรงนี้ ก็ไม่เพราะอีนางฟ้าสุกัญญาคนนี้หรอกเหรอ
นี่ข้าตกเป็นหนี้บุญคุณของเจ้า
และเจ้าตอบแทนข้า
โดยที่
ในฐานะชีวิตน้องข้าเลยคนชาย
พูดแล้วนะพูดแล้ว
ตกเป็นหนี้บุญคุณเจ้าโดยที่พี่ไม่รู้เลย
ว่าจึงจำได้
สุกัญญา
ว่าจำหน้าอีได้แล้วนะ อาจารย์อะไรอาจารย์บอกเบืองเลย
ใช่ลง
ใช่จงอ่ะ ผู้หญิงคนนี้อีเป็นคงตักเชือกวังนั้นจริงๆนะ
เอาแล้ววันนั้นทำไมไม่บอกเรา
ก็ว่าไม่รู้จักอีเพราะว่ามาเห็นอีก็จำหน้าไล่นะคงนี้จริงๆว่าจำได
ไม่ต้องมาถูกตัวข้า
้
เฮ้ย
ข้าแสน
จริงๆนะ
กูว่าพวกเราเนี่ยย้ายพรรคว่าไอ้พรรคเนี้ยดุที่หายเลย
มาทางนี้ด่ะ
ย้ายไปอยู่ทางโน้นไหม
ทางนี้อีมีเหตุผลสิ
เอางั้นไง
นี่ใจร้ายอ่ะ
ชัยยง
แค่นี้ก็เจ็บพอแล้ว ที่ข้าพเจ้าทำเลวร้ายกับเธอ ยกโทษให้
ไม่มีเหตุผลอ่ะ
สุกัญญา ยกโทษให้ชัยยงเธอ กระทำไปโดยเข้าใจผิดมาตลอด คิดว่าเธอเสแสร้งมารยา คิดว่าเธอไม่รักคิดว่าเธอเป็นคนลวงที่จะฆ่าแม้แต่น้องไปตามหาให้มาช่วยเหลือเธอ ก็ยังคิดว่า เป็นแผนของเธอที่จะให้น้องไปฆ่า แค่นี้ก็ผิดพอแล้ว อภัยให้ชัยยงเถอะ สุกัญญา
จะอย่างนี้อีไม่รู้จริงๆนะ
ถ้าหากเจ้าไม่อภัยให้พี่ ไม่รู้ว่ากี่ชาติ พี่จะต้อง เป็นตราบาปไปตลอดกาล มันจะไม่มีวันจางหายไปจากใจของชัยยงเลย
ใครคิดอ่ะ
เจ้าใช้ข้าเชื่อเจ้าอย่างนั้นเหรอ คนลิ้นไม่มีกระดูก
ด่าเถอะ
จะพูดยังไงก็ได้
ด่าเถอะ ด่าให้พอใจ
จริงก็จริงนะ
ถ้าจะยังไม่เชื่อใจแล้วก็ จิบมีดมาฆ่าสิ ไอ้ชัยยงมันจะไม่ต่อสู้ จะไม่ตอบโต้เธอสักนิดเดียว เชิญเถอะ
อย่าท้ากันนะ
ป่ามีดมาให้เขา
มีไม่มีแล้ว
ป่ามีดมาให้เขา
เฮ้ยจะถึงขนาดนั้นใช่เหรอ
เขาจะได้ชำระความแค้นให้หมดสิ้นไป
ใจจริงๆนะ
ท้าทายอีกแล้ว
ต่างคงต่างเข้าใจผิดกันค่อยๆคิดเถอะ
ท้ากันเหรอ
เอาสิ
ข้าจะไม่ได้หรอก
เป็นไงกูว่าแล้ว
รักกันที่
เขาไม่มีใครอีกแล้ว
ยกโทษให้เขานะ ตัวเอง
เฮ้ย
หายโกรธเขาหรือยัง
กูจะอ้วก
ตัวเองใจร้าย
นี่เนี่ยกูจะไม่ซื้อซีดีเพราะไอ้ตัวเองนี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ตัวป่านนี้ยังตัวเองอยู่เนี่ย
ยกโทษให้เขาแล้วใช่ไหม
เขาไม่เหลือใครอีกแล้ว
สุกัญญา
ทุสยานพี่ข้าก็จากไป เหลือเพียงน้อง ทัศยุผู้น่าสงสาร
พี่ขอโทษ
เขาก็ต้องมาจบชีวิตเพราะคนที่ข้ารัก และเจ้าจะให้ข้า เข้าไปอยู่ไปรักไปอยู่กับคนที่ฆ่าน้องของข้าได้ยังไงอะ
อ๋อไม่เป็นไรมันไม่ยากเลย
เอาไง
บางคนแนะนำนิดนึง เพราะว่าจะไปอยู่กับของที่ฆ่าน้องแล้วอย่างไงก็ไม่เป็นไร
ทำไง
เราก็ฆ่าเพื่อนมังคงหนึ่งเป็นกังไหกังแล้วก็ไปอยู่กับมัง
จะได้ ชีวิตแลกไปด้วยชีวิต
ทีนี้เลยว่าฆ่าตายงไปเลย
เอาเถอะนะ ถ้าหากว่าจะ
มึงอะเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงเนี่ย
ให้เหมาะสม ถูกต้องแล้ว ยอมสละชีวิตเถอะเพื่อน
ใช่
เพื่อความ
คณะมังไม่มีตายงมันก็แผ่วไปเยอะเชื่อสิฆ่าตายงนั่นแหละ
ไม่มีไม่ได้เลย
แหมมึงมาอัดกับซีดีก็ดวงแก้วจะฆ่ากูทิ้งน้อย
กูเห็นดีด้วยมึงตายกูจะได้เกิดบ้าง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอาเพื่อนคนนี้ไปแทนเถอะ
ยังเสียดายรูป
ดีเหรอ
ดีกันดีกัน
ร่างอยู่
นะ
ดีกัน
เจ้ามัด
เขาไม่ได้ตั้งใจนะเราเหลือกันแค่นี้แล้วอ่ะ
เท่านี้แน่
เนี่ยพักเนี้ยอ่อนแล้ว
ตอนนี้ขอบอก ให้แจ้ง
แหมมึงเดินโยก
ไม่ต้องห่วง
ว่าการแสดง ต้องพัก
เดี๋ยวกลับบ้านให้เดินไม่ไหวเลย
งั้นเชียว
หยุดทำศึก
ตอนนี้ก็เดินไม่ไหวแล้ว
คึกคัก เรื่องความรักโซ่แค้น
นะส่องไว้จงมิกเลย
ชัยยงกับสุข กันยัง ก็ของเวลาเป็นคู่ ทั้งสองสาวหนุ่มจะอมชู
เขินทำไม มันก็มีเหมือนกัน
เอ้ย เปล่า
นี่
มี
ปีหน้าต้องรีบทำบัตรนะ
เหมือนกันไม่เป็นไรอะ
บอกอะไรอ่ะ
ครบทำบัตรปีหน้าแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นอาชีบอกอะไร
อีก2 ปีต่างหาก
บัตรมรณะ
ฮะ ทุย
ทั้งสาวหนุ่ม จะอมชู จะของเป็นคู่ ควงแขน
ทั้งพระเอก นางเอก ถ้าตรงสเปค ตรงใจ ถ้าไปแสดงที่ไหน จงจำเอาไว้ ให้แม่น
แหมไม่ต้องจำพี่ก็จำไล่แล้วใครๆ
สองคนนะคู่กันนะ
จะจากไป
ก็จำไล่
หัวใจยังปลื้
ป่านนี้คนไม่จำก็แย่แล้ว
ม ขอท่าน อย่าลืมดวงแก้ว
ไม่มีใครลืมหรอกเก่าจนป่านนี้แล้ว
บ้า
เขาจำได้หมดแล้ว
แหมก็เป็นความวิงวอง
พูดอะไรอ่ะ จะจากไป หัวใจยังปลื้มขอท่านอย่าลืมดวงแก้ว อยากให้หน้าบ้านแจ่มแจ้ว จงเอาดวงแก้วไปแขวน
โอ้ก็มีแขวนเป็นลูกตุ้ม
ขอน้อมไหว้ เอาใจฝาก
เมื่อก่อนจะจาก แฟนๆ
ครับ